เดี๋ยว ว่าล่ะ Pappa hjälpa Isabella. อ้วน
Two.
อ้วน
Two.
Two.
Three.
Four.
Six. Isabel's shit everywhere.
เยอะมากเลยของเล่นนาง อันนี้หน่อยแน่ๆโอ้ อันมาหอดบ้านข่อยก็นั่งฟาดเข่าเลยข่อยบ่ทันได้เก็บเข่าเก็บของอันนี้ของเล่นลูกข่อยเอาไว้ในนี่ อ่ะ หิวเข่าแม่ตั้งแต่ข่อยตำบักกอลงคลิปไปนั่นแหละ อือ ข่อยก็ฟาดเนี้ยกินเลย ส้มตำ
Jag här.
ปลาอาซาบะข่อยบ่ปลาซาบะนี่ของเอ็นเดียดดอก
Det funkar inte.
แล้วก็ผัดแล้วก็ต้มยำ
Vad är det du ska göra?
ซีฟู้ด
Jag...
Ska du göra is?
Ja. Jag vill inte ha låtsas då.
Det är bara på låtsas på riktigt. Det finns ingen som ska göra så.
ซื้อมาไว้
Gör du?
อันเลิกโรงเรียนมาก็อยากใส่ ผ้า
Mamma har ju fyllt frysen med hennes gamla dricka.
เป็นเห็น เป็นปีศาจแน่ เป็นแมงมุมแน่ โอ้ย
Jag kan inte ha iskall.
เอาซื้ออะไรมาดูสิ ซื้อของ เสียนั่นอยากได้คือมูแล้วก็อันนี้เป็นถุงในเป็นกางเกงในได้เป็นกางเกงในกับถุงเท้านั่นต้องเอาไปไว้ที่ดอกกิจให้เขา เอาไปไว้ที่ดอกกิจให้เขาโทษด้วยค่ะที่คอยซีซีอันเสียนั่นอยากได้คือมูเสียกันหนาวอยากได้เหมือนเพื่อนแบบนั้นแม่ก็เลยเอาให้เขาแต่เสียกันหนาวนางนั่น
Det är grejer överallt här på golvet.
เสียกันดาวนางที่นางใช้ไปดอกกิจซุมือน่ะ
Jag kan aldrig.
แพงกว่าตัวนี้อีกนางอยากได้แบบนี้คือมูเป็นลายตุ๊กตา อืม นี่พี่น้องอยู่ไปดอกกิจเขาก็ต้องซื้อแบบนี้ไปไปให้ลูกลำเด็กกางเกงใน เออถุงเท้ากางเกงในถุงเท้าเขาก็ต้องซื้อแพงมาก เพราะว่า ไปดอกกิจแล้วก็เอาไว้แล้วก็ทิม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 ไว้มัน มันเด็กน้อยหลายมันเสียกะทิมไปบ่ต้องแต่ว่าบ่ซื้อของแพงค่ะ ถ้าเป็นเสียของพวกแพงเขาต้องเขียนซื้อไว้อืม อืมเป็นพวกแพงเขาต้องซื้อไว้นี่นางก็ซื้อ นี่จะได้ อะ แล้วก็ เป็นเออชุดสีดำก็อยากได้อ่าชุดสีดำก็อยากได้แล้วกางเกง กางเกงแบบซิมันเป็นกางเกงอัน กางเกงหนา ใส่ใส่ ฝนตก มันกะบอเข่าหอดเนื้อโตเด็กน้อย มัน protection ฝนตก แพงพวกกางเกงฝนพวกกางเกงอย่างนักเมืองฝรั่งนี่แพง
Mamma อะไรมาม่า
เว้าสู้กันฟังเนาะค่ะ โอ้ยโทษทีค่ะ โอ้ยแคะขี้มูกอย่ากินนะแกะขี้มูกอะ ห้ามกินนะเว้ย แกะขี้มูกแล้วห้ามกินรวยๆเด้ สิกินขี้มูกได้น้อยๆนี่ บ่ให้กินเด้
Mamma!
Ja! Isabel!